โอเค สวัสดีทุกคนด้วยครับ เราอยู่ในเกม Pubg Mobile นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดปุ่ม สาม นิ้วนะครับ ในการที่จะเอาไปเก็บแรงก็ดี หรือเอาไว้เล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับ โดยโค้ดปุ่ม สาม นิ้วที่ผมใช้อยู่ครับ เป็นโค้ดที่ผมเอาไว้ใช้ในการเก็บคอนเลยนะ ตั้งแต่เก็บคอนมาจนถึงปัจจุบันก็คือผมใช้โค้ดนี้ ก็เลยคิดว่าอยากจะเอาโค้ดของตัวเองเนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ต่อ โดยโค้ดปุ่ม สาม นิ้วเนี่ยครับ ผมเล่นใน iPad Pro สิบเอ็ด สามารถเอาโค้ดปุ่มนี้ไปใช้กับมือถือทุกรุ่นได้เลย หรือใช้กับ iPad ก็ได้นะครับ สำหรับคนที่ใช้ iPad อยู่แล้วครับ ก็ไม่ต้องเอาไปปรับอะไรมากนะครับ สามารถเอาของผมไปใช้ได้เลย ส่วนคนที่เล่นในโทรศัพท์เนี่ย ก็หลังจากเอาโค้ดไปแล้วครับ มันจะเกิดการเคลื่อนของปุ่มเล็กน้อย ก็เอาไปปรับตามสไตล์ที่ตัวเองถนัดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูปุ่มที่ผมตั้งเลยดีกว่าเนาะ ไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่ควบคุมแล้วก็ตั้งค่าอีกรอบหนึ่ง โอเค ปุ่มที่เห็นนะครับ ที่ผมให้ทุกคนดูอยู่เนี่ย เทคนิคของผมในการตั้งโค้ดปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาโค้ดของผมเนี่ยแปะลงในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพื่อนก็เอาไปดู Copy แล้วก็เอาไปวางได้เลย ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ โค้ดปุ่มที่ผมใช้เนี่ย เราจะดูก่อนว่า สาม นิ้วที่เราใช้เนี่ย แต่ละนิ้วที่เราเล่นนะครับ เราควรที่จะจัดหมวดหมู่มันให้ชัดเจน ถึงเวลาเราเล่นหรือเราบวกอยู่เนี่ย เราจะได้รู้ว่าแต่ละปุ่มอยู่ตรงไหน อย่าง สาม นิ้วที่ผมเล่นนะครับ มือขวาของผมเนี่ย ผมใช้นิ้วโป้ง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่อยู่ในมือขวาผมเนี่ย มันควรจะเป็นปุ่มควบคุม ในการใช้ อย่างเช่น การซูม การเอี้ยวตัว การวิ่งนะครับ การกระโดด ตาเทพนะครับ รวมถึงการออกจากรถเนี่ย ทุกอย่างจะต้องอยู่ในระยะมือขวานิ้วโป้งของผมทั้งหมด หมายความว่าการ setting ต่างๆเนี่ยครับ หน้าที่ของมือขวาของผมเนี่ย เอาไว้ในการปรับแต่งเวลาเล่นโดยเฉพาะ รวมถึงการปรับ scope ก็จะอยู่ในระยะมือขวาของผมเหมือนกันนะครับ โอเค ส่วนมือซ้ายนะครับ ผมจะเล่นนิ้วโป้งทางซ้ายกับนิ้วชี้ทางซ้ายนะครับ นิ้วโป้งของผมเนี่ย ผมจะเอาไว้วิ่งอย่างเดียว แล้วก็การวิ่งก็คือเราจะเอาเส้นเนี่ยไม่ต้องลากยาวจนเกินไปนะครับ เราเอาให้ลงมาต่ำที่สุดเลย เพราะว่าเวลาเราดันนิ้วโป้งขึ้นไปแค่นิดเดียวเนี่ย มันก็จะวิ่งให้อัตโนมัติ ส่วนนิ้วชี้ของเราตรงนี้ก็คือมีหน้าที่เอาไว้ยิงอย่างเดียว ดังนั้นน่ะ เวลาเราจะถ้าเราเล่นใน iPad นะครับ เหมือนผมเนี่ย ปุ่มกระยิงของผมก็จะอยู่ทางซ้ายตรงนี้ครับ แต่ถ้าคนที่เอาโค้ดปุ่มของผมไปใช้ในมือถือ เราก็โยกปุ่มยิงเนี่ยไปอยู่ข้างบนแทน มันก็จะยิงได้ง่ายกว่า ส่วนการช่วยอะไรเงี้ยก็จะให้อยู่ตรงกลางนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของการวางตำแหน่งปืนบ้าง ผมเล่นใน iPad ถูกไหม เพราะฉะนั้นเวลาการควบคุมทุกอย่างของผมเนี่ยจะต้องอยู่ข้างขวาทั้งหมด ผมก็เลยเอาปืนของผมนะที่เอาไว้สับปืนสองข้างเนี่ยไว้ข้างขวาครับ เพราะว่า iPad เนี่ยมันกว้าง นิ้วโป้งเราบางทีมันจะต้องแบบไปอยู่ตรงกลางเพื่อปรับปืนอ่ะมันไม่ถึงครับ เอาปืนทั้งสองข้างนะไว้ข้างขวา เพื่อง่ายในการสับปืนให้รวดเร็วนะครับ ส่วนปุ่มนั่งปุ่มกระโดดพวกนี้ผมจะปรับขนาดของมันให้ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพราะว่านิ้วของผมเนี่ยมันเป็นนิ้วที่ใหญ่ เวลาเราปรับหรือกดอย่างเงี้ยมันก็จะกดได้ง่าย คราวนี้ครับหลังจากที่เราปรับปุ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการตั้งปุ่มนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนน่ะปรับความสว่างของปุ่มให้มันโปร่งใสหรือใกล้เคียงที่จะโปร่งใสให้มากที่สุด เพราะว่าเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยครับปุ่มต่างๆพวกนี้พอเราเล่นไปนานๆแล้วอ่ะเราจะเกิดความเคยชินรู้ว่าแต่ละปุ่มมาอยู่ตรงไหน ถ้าเราปรับปุ่มไว้ทึบมากๆอะครับ แบบเนี้ยเวลาเราเล่นอยู่บางทีอาจจะมีศัตรูอยู่ตรงขวามือเราแบบเนี้ยแล้วปุ่มเรามันไปบังเราก็จะไม่เห็นเราก็จะโดนยิง เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับปุ่มให้มันจางๆเอาไว้ให้เราดูรอบหน้าจอเราได้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับโอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับปุ่มโดยรวมเนี่ยเราควรจะจัดก่อนว่าสามนิ้วของเราเนี่ยแต่ละนิ้วต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง ของผมเอาฝั่งขวาเอาไว้ในการ control ทั้งหมดในการเล่น ส่วนนิ้วโป้งฝั่งซ้ายผมจะเอาไว้เดินอย่างเดียวและนิ้วชี้ผมก็เอาไว้ยิงอย่างเดียว คราวนี้พอเราจัดหมวดหมู่แบบนี้แล้วเนี่ยเวลาเราเล่นมันก็จะง่ายครับโอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆเอาปุ่มของผมเนี่ยเอาไปปรับใช้ถ้าเราเอาไปปรับแล้วเราไม่ถนัดเราก็เอาโครงของผมเนี่ยเป็นพื้นฐานแล้วก็ไปปรับขนาดปรับไซส์ปรับความโปร่งใสปรับตำแหน่งให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ